คะไปเอาเสื้อผ้ากันค่ะ
หนูจะไปไหนลูก
ผ้า ไปไหนลูก
แม่ไม่รักหนูอ่ะไม่ได้อยู่เดี๋ยวไปเอาเสื้อผ้าก่อนไปเอาเสื้อผ้าก่อนไปขนเสื้อผ้า ไปขนเสื้อผ้าก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปไปเอาเสื้อผ้าก่อน
ผ้าไอ้นั้นไง ผ้าสุดสุดที่รักเอาหรือยัง
เอาผ้าห่มสุดที่รักหรือยัง
สุดที่รักเอาหรือยังลูกโอ๊ยสิไปหาบักเอียกติสิไปหาบักเอียกติลูก
ไม่จะไปหาจ้า
อ๋อ เหรอลูกโอ
แล้วตาจะรอหรือเปล่า
้
ตานอนแล้วมั้ง
ตานอนแล้วแหละ
ค่อยไปพรุ่งนี้ดีไหม
ใครจะไปส่งอ่ะ
แล้วหนูเป็นอะไร
หนูนั่งรถหนูไปอ่ะ
แล้วหนูสะพายกระเป๋าทำไมทำไมต้องไปหาตาเวลานี้
รู้แม่ไม่รักหนูอ่ะ
แม่ดุหนูเรื่องอะไร
มา
เอาไปเลย
มาหายายมา มา มาลูกมา โอ้เออเงียบคนเก่งไม่ร้องงอแงไม่เอา เขาไม่ให้ทำรองงอรองแงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันกำลังโหลดอยู่.